สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้คุณยายมีเพื่อนมากินข้าวที่บ้านตอนเที่ยง คุณยายก็เลยว่าจะตำส้มตำแล้วก็ผัดหมี่แล้วหุงข้าวแล้วก็มีข้าวเหนียวทุเรียน หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันเป็นเดือน วันนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่ ปลดดาวแล้วเราก็จะมากินข้าวด้วยกันตอนเที่ยง อันนี้ผัดหมี่กินกับส้มตำค่ะ ไม่ใส่อะไรมากใส่แค่ซีอิ๊วหวาน กับ เจียวกระเทียม แค่นี้ เอาไว้กินกับส้มตำค่ะ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ วันนี้เรามีหลายอย่าง นี่ ไส้หมูน้องเขาเอามาเครื่องในหมูแล้วก็ นี่ อ่าผัดวุ้นเส้นเหรอ วุ้นเส้นหรือเปล่าผัดเส้น
ผัดหมี่
ผัดหมี่แล้วก็ส้มตำแล้วก็นี่ มองไม่เห็น นี่
ขนมจีน
ขนมจีนมาค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวคุณยายจะโรยอันนี้ก่อนลืม ผักกระถิน เม็ดกระถิน หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานเป็นเดือนช่วงล็อกดาวน์ ตอนนี้เราก็เจอกันได้ละได้มากินข้าว ด้วยกัน แล้วก็ อาทิตย์หน้าวันจันทร์เพื่อนๆเขาก็ได้ไปสตาร์ททำงานแล้ว มาค่ะทุกคน
อืม
อุ้ยลืมแกง มีแกงด้วยนะ อืม
อืม
อือหืออืมผัดหมี่อร่อยมาก
อืม อืม
อะไรก็ฮอตหมดเลย
ส้มตำก็แซ่บ
อืม
ส้มตำแซ่บอีหลีเด้อ
หนาไม่ได้ใส่ปูนะ
มันเผ็ดเนาะ
อืม
เรียกว่ามันเผ็ดไป
เนาะ
ใส่ไปเหรอ
เผ็ดเหรอ
เหรอ
พี่ พี่พอดีเลย
จริงๆถ้า ไม่ไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะ
ไม่เผ็ดอร่อยอร่อยอืม
อืม
อืม แซ่บหลาย
งานสวนก็เยอะยังไม่ไป
แคบหมูเทใส่ส้มตำเหรอป่ะ
มาแล้วแต่ใครจะกิน อืม
มัน เสียงอะไรอ่ะไม่ปิดอะไร
อืม
ตู้เย็นไหม อืมอืมอืม
ไฟนั่น
พัดลม
หม้อนั่นป่ะ
ไม่ปิดเหรอ
อันเนี้ย
หุงข้าว
ยังต้มเลยข้าวโพดอยู่
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นไอ
พัดลมคุกกิ้งเรื่องเอามาเหรอ
ข้าวโพดอะไร
จ้า
อืม
ข้าวโพดหลากหลายสี
เอ้ายังมีข้าวโพดอยู่เหรอ
แช่แช่ฟรีเซอร์ไว้ป่ะ
อ๋อ
อืม
เออเดี๋ยวเอาข้าวโพดพันข้าวโพดให้หน่อยนะ
ปีนี้ปีนี้ อืมป้าจะเอาใช่ไหม
มันจันทาว่าจันทามีเปล่า
มีเยอะเลย
เดี๋ยว
อืม
อืม
เดี๋ยว
เพราะว่าไม่ปลูกแล้ว
จะได้ปลูกเปล่าไม่รู้
อืมอืม
อย่าให้มันแข็งนะให้มันนิ่มนะ
อืม โอ้ไม่มีข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวมีแต่ข้าวเหนียวทุเรียน
แก้ว ต้มตำ ต้ม
เลเวลทูกินเลย
เดี๋ยว Monday ก็ level one แล้วมั้ง
อืม
อันอันอันนี้
อืมอืม
เหรอดีจังเลยอ่ะ
นะถ้า
อือฮึ
ก็ว่า
น่าจะ
ถ้าเราต้มให้มันนิ่มกว่านี้คงจะ
ไม่เกินสองอาทิตย์ไม่เกินสองอาทิตย์
เขาเพราะเขาเปลี่ยนเลเวลทุกอาทิตย์เลยนะ อืมอืม
สองสองอาทิตย์มั้ง
สองอาทิตย์เปลี่ยนทีเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกป้า
ค่ะเนี่ยของหวานต่อแล้วนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียน
อือหืออร่อยมากเลยป้าแซ่บ
ส้มตำหมดจาน
อร่อยอร่อย
ข้าวข้าวเหนียวทุเรียนแซ่บ
แซ่บหลายแซ่บไหม
อีหลีเด้ อแซ่บอีหลีเลยค่ะ
อืม แซ่บแล้วก็สั่งนะ
อืมก็รอกินรอสั่ง
เนี่ยสั่งอยู่เนี่ย
สั่ง
ข้าวเหนียวพอดีเนาะ
อร่อย
พอดีอร่อยมากเลยป้า จะว่าหวานมากก็ไม่หวานนะมันพอดีเลย
กลมกล่อมเค็ม
มันกลมกล่อมน่ะ
เค็มมันโอเคเลย
อือหือ
มันกลมกล่อมเพราะว่าเอาอีกสิ
อืม
เอาแล้ว
ไหนบอกจะสั่งไงเดี๋ยวนี้ไม่ให้สั่งแล้วให้กินให้อิ่ม
ก็
อืม
ถ้าทำอะถ้าขายก็เอาด้วยหนึ่งกล่อง
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวถ้า
มา
ตอนนี้
ฝีมือ
แล้วก็ไม่สั่งแล้ว
ให้กิน
สั่งเยอะสั่งเยอะ
ตอนนี้ไม่ให้สั่งคือให้กิน
อิ่มแล้วไม่สั่งแล้ว
เหรอ
ทำให้กิน
อ่า
สั่งทำไมแล้วเข้าปาก
ตอนแรกว่าจะสั่งแต่ตอนนี้อิ่มแล้วไม่
อืม
อิ่มแล้วไม่สั่ง
สั่งแล้ว
ทำอีกนะ
รอรอเรียกมากินได้ไหมรอเรียกมากินพอ
อือหือ อันไหนก็อร่อยหมด
กะสั่งอยู่แล้วเชียวกะสั่ง
กะว่าจะสั่ง
กะว่าจะสั่งอยู่แล้วเชียวแต่ดันทำอร่อยไง
อืม
ก็กินก็อิ่มแล้วก็ไม่สั่งแล้วแหละ
อืม ขนาดข้าวเหนียวไม่ได้มูลแบบมากมายนะ
อืม
คือแบบว่าจะเน้นเอาที่น้ำทุเรียนให้มันอร่อยแล้วข้าวเหนียวเราก็ใส่แค่กะทินิดหนึ่ง
เห็นไหมน่ะแก้ว
เนี่ย
แก้วเบิ้ลแล้วน่ะ
เบิ้ลเถอะช่วยหน่อยช่วยเบิ้ลหน่อยไม่ให้เหลือ
สองแล้วจ้ะ
ถ้าไม่ช่วยเจ๊กินเดี๋ยวเจ๊จะอ้วนอยู่บ้านเนี่ยนะรู้ไหม
ใช่
อืม
ไขมันอุดตันอยู่คนเดียว
ของฟรี ของฟรีกินได้เยอะ
รีบกินเลยค่ะอิ่มแล้วจะได้ไม่ต้องสั่ง
Yeah. That's right.
เมื่อคืนกิน
อื้อหืออร่อยจริงๆป้าอร่อย
เมื่อคืนเมื่อคืนกินจนจุกเลยอะทำดูอืม
อืมเหรอ อืม
ร้อนๆอยู่ในกระทะ
รำเมื่อคืนนี่เหรอเนี่ย
อืม ทำเมื่อคืนที่ ไม่เอามีเวลาไหนมาทำตอนเช้า
เหรอ
นึ่งข้าวเหนียวเมื่อวานตอนเย็นแล้วก็ทำเลย
เออ ถ้าพาเขาไปบ้านจะทำอะไรให้เขากินทำอะไรก็
ขอเบิ้ลอีก
เอาเลยเอาเลยจ้ะโอ้ยชอบชอบ
ไม่เป็น
สาคูไส้หมูไงคะ
ที่คนเบิ้ลอ่ะ อืม
คุณป้าทำสาคูไส้หมูแซ่บ number one เลยดังเลยเนี่ย
ถ้าขึ้นบ้านใหม่จะเอาไหมข้าวเหนียวมูนจะทำให้ ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวโพด ข้าวเหนียวเหรอ
ใช่ข้าวโพดข้าวเหนียวหลายสี
น้องเขาเอามา กินมาเด้อมากินด้วยกัน
ข้าวโพดข้าวเหนียวหลากหลายสีค่ะอร่อยแซ่บ
อืม
นิวซีแลนด์ก็ปลูกได้กินค่ะ
อืม
อืม ได้กินมั้ย
แต่ต้องใส่ฟรีซ่าไว้
อืม
ที่ไหน
เฮ้ยเจ้าหันเขาขายที่เขา ขายอะไร New Zealand market อ่ะ
อ๋อเหรอเขาขายกิโลเท่าไหร่นะ
ว่าทำไมแปดบาท กิโลแปดบาท
อ๋อเหรอ
ที่ไหน market ที่ไหน
อืม
ก็มันเห็นอยู่ใน market อ่ะก็
เดี๋ยวจะไปซื้อมาไว้
เดิน
อืม
บ้าง
เออทำไม
อืม
อืม
ถูกจังเลย
คนจีนเหรอ
แล้วคนมันขายที่ New Zealand market อ่ะ
อืม อืม
อืมนั่นอ่ะ
เดี๋ยวจะไปซื้อมั่ง
ถ้าถ้าแปดบาทนี่ถูกกิโล
ตรงไหนแก้ว
อืม
หนึ่ง
ก็ว่าทำไมถูกจังเลยว่าจะ
นิวซีแลนด์ market
อืม
ว่าจะส่งให้ให้เจว่าเออทำไมเราซื้อเราได้
จะไปตลาดนัดสักหน่อย
เนาะ
อืม
นัดไปดูวันเสาร์ไงตลาดนัดวันเสาร์
เดี๋ยวถ้าเห็นก่อน
อืม
ได้อืมมันถูกอย่างนี้ก็ซื้อไว้อืม
อืม แป้งข้าวโพด
ไปซื้ออะไร
อืมถ้าถ้าถ้าใครไปซื้อมาแล้วบอกได้เลยเด้อ
อืม
เดี๋ยว
ค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนวันนี้เราอิ่มหนำสำราญกันทุกคน แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บา
บายค่ะ
ยบาย